10 <laughs> อีก5แล้วมา ลงฝั่งนี้ค่ะ โอ้โห น้องบีมาชิมาชิ มาชิ มาลูกมา <laughs> โอ้
จะไปก่อน
<laughs> มาลงมาค่ะ
หมดเวลาแล้ว
ยังค่ะ แต่ใกล้แล้วค่ะ มาน้องบีลงมาแล้ว พร้อมกัน <laughs>
ไปต่อไปต่อ
บีหมดแรงไหมเนี่ย อ่ะนับก่อน <laughs>
ไม่อยากไป